อ๋อได้ยินมาว่าเธอเลี้ยงแมวด้วยใช่ปะ
ก็ใช่สิแมวเรา
ขอเล่นหน่อยดิ
อุ้ยได้เลยแมวเราน่ารักด้วย
แมวเธอดุปะ
อุ้ยไม่ดู
ไหนอ่ะ
เราฝึกมาดีนี่แมวตัวนี้นะคือแบบว่ามันจะไม่กัดด้วยใช่มากสุดก็เลียอย่างเดียวใช่ก็จะมีแบบแท้แท้พรมแท้แท้อะไรแต่มันกำลังน่ารักเลย
ไหนแมวอ่ะแก แมว
เมียว
เชี่ยเชี่ย แมวบ้าอะไรเนี่ย น่ารักมากเลยอ่ะ ขอเล่นหน่อยได้ปะนะ น่ารักมาก จะว่าอะไรไหมถ้าเราอยากจะขอซื้อแมวตัวนี้ต่ออ่ะขายให้เรานะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้ไอ้แมวเนี่ยเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะแมวตัวนี้ชื่ออะไร
ชื่อไอ้ล่ำ
ย่อมาจากกอล่ามเหรอ
ไม่ใช่ล่ำมือ
เราอยากได้อ่ะ
นี่ออมออมเดี๋ยวนะถามถามจริงๆเลยนะทำไมเธอถึงชอบแมวทรงเนี้ย
คือหมอดูทักเราว่าให้เลี้ยงแมวแต่ให้เลี้ยงแมวที่แบบล่ำๆหน่อยไม่เอาแมวที่เอาแต่กินกับนอนอ่ะ
เฮ้ยแล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าไอ้แมวเนี่ยมันไม่เอาแต่กินกับนอนอะ
ก็ดูกล้ามมันสิดูกล้ามเนี่ยเนี่ยกล้ามฉันว่านะตอนที่เธอไม่อยู่อ่ะแมวตัวเนี้ยต้องแอบไปยกเวทแน่เลย เมียวอุ้ยน่ารัก น่ารักมากชอบ
นี่มันเรื่องเหี้ยอะไรกันครับเนี่ย